คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมีสิบสี่ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อในพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ และเพราะอะไรจะเหตุผลใด
ครับก็
มีสิ่งใดสำคัญ
โชคดีครับโชคดีที่เป็นบาสครับก็ยังบอกอยู่ถึงทุกวันนี้ที่โชคดีมากๆครับเพราะว่าการหา partner ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเอาแค่เวลาคุณไปทำงานเนี้ยคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่ มันลงล็อกกันมันเหมือนคุณมากมันสามารถไปนู่นไปนี่กับคุณได้ใช้ไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้เนี่ย มันหายากมากแต่ผม เจอแล้ว
แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่
เป็นคนไม่ร้องเพลงเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจกับการร้องเพลง
ครับเป็นคน
และแบบว่าวันหนึ่งที่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้วอะ
จนวัน
โหใจมันบึบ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 แล้วมันแบบมันจะเป็นลม
ผมบอกว่าพี่ทำได้ คือผมอยู่กับพี่ เสมอ พี่ไม่มั่นใจอะไรพี่มองหน้าผม พี่มองตาผมแล้ว ผมจะมองพี่ผมจะอยู่กับพี่ผมโฟกัสพี่ ผมอยู่ข้างๆพี่ตอนเนี้ย พี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยผมผมไม่ทำให้พี่ เสียหรือหรือแย่แน่นอน
คือคือมีน้องอยู่อ่ะเลยไม่กลัวนึกออกไหมคือมีบาสอยู่มีบาสที่ร้องด้วยอ่ะคือไม่กลัวอะไรเลย คือน่ารักมากโชคดีมากๆเลยที่เจอแบบว่าเจอเจอคนแบบเจอคนอย่างเงี้ยในชีวิตอ่ะ
ก็พอ
คือเขาบอกว่าเลขหกจะเป็นเลขที่แบบนำโชคให้กับผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราดันดูคนเดียวกับพี่แม็กเขาก็บอกพี่แม็กเหมือนกันว่า อ่าคนที่ทำงานด้วยจะมีชื่อบอใบไม้กับสอเสือนะอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเลขหกเป็นเลขปัง ใช่เขาบอกพี่แม็กก่อน เพราะว่าเขาเพราะว่าพี่แม็กไปเจอมาก่อนครับแล้วผมมาเจออีกประมาณเป็นเดือนน่ะมาเจอแล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมดวงเหมือนตรงกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักเลย
ฉันหวัง
ก็น่าจะดวงสมพงษ์เลยตอนนี้
ที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝัน ไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไร จะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจ จะพบในไม่ช้า
อาจบางที ในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมได้รับมา ในปีที่ผ่านมาในชีวิต ขอบคุณไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร เวลาไหนก็ดูแลเราเสมอ ทุกๆเวลาดีใจที่ได้เจอพี่
รู้สึกไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใคร สักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้า สร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
คือตอนนี้สำหรับผมก็ได้มีพี่แม็กมาเป็น partner เป็นคู่ที่ดีมากๆก็ ความฝันของผมก็อยากจะให้ คู่ของเราเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปอีกไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนแต่ก็อยากจะทำให้ทุกคนที่มาติดตามเราแล้วก็ support เราก็มีความสุขไปตลอด
อย่างเขาเป๊ะเลยครับผมคืออยากอยู่เป็นความสุขให้ทุกคนแล้วก็อยากอยากให้ทุกคนมีความสุขของเราคือทุกอย่างแบบว่าอยาก ถ้าเกิดอะไรร่วมกันในชีวิตนึงคือ อยู่ด้วยกันไปนานๆนี่แหละ
ชีวิตนี้คือแบบไม่คิดว่าแบบตัวเองเนี่ยคนคนอย่างผมเนี่ยจะทำให้ใครสักคนมีความสุขได้แต่วันนี้มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ครับก็อยากจะหาโอกาสนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับพวกเรา เป็นกระฟ้า คอยบัง เราอยู่ แต่เราก็ หา กันจนเจอ นานแค่ไหนที่คอยเธอ มา รู้สึก ไหม ว่าชีวิต คุ้มค่า เมื่อมีใคร สักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้า สร้างมา ตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบ เธอ
และแน่นอนค่ะนี่คือความรักนะคะที่ Six Code นะคะมอบให้กับพวกคุณทั้งสองคนนะคะทั้งแม็กกี้และบาสเลยนะคะ
เอาจริงๆ ไม่ได้อยากร้องไห้หรอกครับแต่ว่า มันเป็นผมว่ามันเป็นความสุขข้างใน เวลาที่ถูกรัก เวลาที่มีคน support แล้วก็ เวลาที่ได้เจอกันทุกครั้งผม มันเป็น ทุกครั้งเลยครับที่ เรามองไปที่โปรเจกต์เมื่อไหร่เราก็จะ เป็นอย่างนี้ตลอดแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าพวกเราไม่ได้เสียใจนะครับ พวกเรา happy แล้วก็มีความสุขมาก แล้วก็ มันคงเป็นน้ำตาแห่งความสุขที่มันห้ามไม่ได้เลยที่มัน จะไหลออกมาครับ ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่า ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ทำให้ชีวิต พวกเรามีค่าขึ้นได้รับความรักแบบเต็มอิ่ม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับน้องบาสด้วยค่ะ พี่แม็กกี้ค่ะ
ครับก็ อย่างที่บาสบอกเลยครับว่า มันเป็นน้ำตาแห่งความสุข มันเป็นน้ำตาที่ ที่ยิ้มแล้วจะร้องไห้ออกมา ตอนเด็กผมเคยคิดว่า ผมอยากสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคน ทุกวันนี้ผมก็ ยังมีความคิดนั้นอยู่ ผมอาจจะสร้างรอยยิ้มให้คนไม่มากก็น้อย มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งความสุขนะครับ และขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ ทำให้แม็กกี้กับบาสมายืนในจุดๆนี้ ที่ทุกคน ที่พวกเราได้รักทุกคน ยังไม่มีเหตุผลอะไรเลย แม็กเคยพูดกับตัวเองไว้ครับว่า แม็กเกิดมามีแค่หน้าที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม ถ้าเกิดใครที่ อยู่กับแม็กหรือติดตามแม็กหรืออยู่กับพวกเราเราไม่มีความสุข สามารถออกไปได้เลย แต่ขอให้ออกไปด้วยความทรงจำที่แสนสุขนะครับ งั้นก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
และขอเสียงปรบมือกับแม็กกี้บาร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะแน่นอนนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนะคะเก็บความทรงจำนะฮะ กันไว้นะคะ นี่แหละค่ะภาพที่ เป็นน้ำตาแห่งความสุขค่ะเป็นภาพที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราต่อไปนะฮะ ขอเวลาทาลิปใช่ไหมคะได้ค่ะ เพื่อนคะซับหน้าหน่อยไหมคะขอทิชชู่ด้วยค่ะ โอเค
ตามเลย
มา เดี๋ยวช็อตแรกนะคะจะเป็นช็อตที่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสได้เลยนะคะ แก แกฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจแต่ว่ามันมีการเก็บภาพแล้วไง โอเคโอเคให้เวลาให้เวลาให้เวลาหนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ยิ้มยังไงก่อน บอกพี่แม็กให้เราหยุดร้องก่อนโอ้ยพี่แม็กหยุดร้องก่อน บอกพี่แม็กหยุดร้องก่อน
อะไรนะ
หยุดร้องก่อน
ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าเหมยตูให้ทุกคนนะฮะ โอเคไหมฮะ
เข้าไว้พี่แม็กด้วยนะ
คนแรกที่ต้องให้เลยคือ แม็กกี้ มา
ตลอดไป แรงอ่ะ ไม่ไม่ไม่ให้ร้อง ร้องเพลงก็ผิดอ่ะ เออร้องเพลงก็ไม่ได้อ่ะ
ร้องเพลงก็ไม่ได้เลยเหรอ
โอ้
พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วนับห้า สี่ สามสองหนึ่ง อ่า นั่งรูปหนึ่งนั่งรูปหนึ่งอ่าย้อนรูปหนึ่ง ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเคค่ะช็อตต่อไปนะคะขอให้พี่ๆทุกคนช่วยเปิดแฟลชให้น้องๆหน่อยนะคะ ซิโค้ด
พี่โค้ดล่ะ
โอเคโอเคเอาท่าซิโค้ดก่อนอ่ะซิโค้ดก่อน ซิโค้ดนะ มาค่ะเอาแฟลชลงก่อนเอาแฟลชลงก่อน แล้วก็ซิโค้ดซิโค้ดซิโค้ดนะ หนึ่งสอง เย่นะคะต่อไปเป็นแฟลชค่ะเปิดแฟลชให้น้องหน่อยนะคะ ปวดเข่าเหรอ sorry นะ ตั้งสติตั้งสติเอาตีตัวเองอยู่ตกใจนึกว่าเพื่อนปวดเข่า ห้าสี่สามสองหนึ่ง ภาพนิ่งนะคะทุกคนภาพนิ่งค่ะภาพนิ่งค่ะ เห็นกรี๊ดกันเห็นกรี๊ดกัน ขอช็อตด้วยครับ ต่อไปวิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ ซิโค้ดรักแม็กกี้บาร์พร้อมกัน ลุกลุกเพื่อนลุก มาน้องรักมา พร้อมนะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่คนรักแม็กกี้บา
และขอเสียงกรี๊ดดังให้กับแม็กกี้บาส และขาดไม่ได้เลยนะคะขอเสียงกรี๊ดดังให้กับซิโค อ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องๆนะคะเบรกกันสักครู่หนึ่งซับหน้ากันนิดนึงดีกว่านะจะได้หล่อกันแบบว่าเสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวมาเข้าสู่ช่วง benefit นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับน้องๆด้วยค่ะ จบไปแล้วครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากๆ